ลำพูน ทำบุญเปิดงานพิธีสรงน้ำพระเจ้าตนหลวง พระเจ้าหลีกเคราะห์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ทำบุญทักษิณานุปทาน เวลา ศูนย์เก้าจุดสามเก้า น พิธีพลีกรรมตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำมาเป็นน้ำสง พระเจ้าหลีกเคราะห์ ประธานในพิธีมาถึงพิธี ช่างฟ้อนจิตอาสาบ้านเหล่ายาวฟ้อนต้อนรับ ประธานนายอำเภอบ้านโฮ่งนายจรัญมณีจันทร์สุข จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นำไหว้พระและกล่าวโองการบวงสรวง เจ้าหน้าที่ตักน้ำบ่อทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ส่งให้เจ้าหน้าที่รองรับน้ำเทใส่ขันประธานในพิธี อัญเชิญน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาประดิษฐาน อยู่บนบุกสบก ขบวนแห่นักเรียนจากโรงเรียนจิรพิทยา นำขบวนแห่เวียนเทียนทักษิณรอบพระวิหารสามรอบ เสร็จแล้วนำน้ำสงเข้าสู่ในมณฑลพิธีในพระวิหาร ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย มรรคนายกกล่าวนำไหว้พระ และกล่าวสมาทานเบญจศีล พระสงฆ์พิธีจำนวนสิบรูป สวดมาติกาพิจารณาภาพบังสุกุล มรรคนายกกล่าวโอวาทขอขมาน้ำสงฆ์ องค์พระเจ้าตนหลวง พระเจ้าหลีกเคราะห์ ประเคนเครื่องไทยทานแบบพระสงฆ์พิธี พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร ประธานสงฆ์นำพระสงฆ์สามเณรสรงน้ำพระพุทธรูปจำลองพระเจ้าตนหลวง ประธานฝ่ายฆราวาส นำผู้เข้าร่วมทำบุญสรงน้ำพระธาตุพระพุทธรูปจำลองพระเจ้าตนหลวง เป็นอันเสร็จพิธี สราวุธตติญญา นิวยี่สิบสี่ลำพูน ภาพข่าว วรกิจเมธิรายงาน